เป็น Komustsu ดี หกห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู รอบๆคันรถคันนี้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาไถ ปราบหน้าดินกันนะครับ วันนี้ นะครับ นี่ครับเจ้า Komustsu ดี หกห้า นะครับ สเกลหนึ่งทับสิบเลยนะครับ ตัวนี้ ได้ไหม เพราะว่าทำสเกลใหญ่มากๆครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกำลังดันดูนะครับ ว่าจะได้ขนาดไหน มานะครับ เจ้า ดี หกห้า Komustsu นะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้โห ดูกำลังในการดันนะครับ เป็นผานไปเลย เดี๋ยวจะดันปราบดินมาทางนี้นะครับ Komatsu ดี หกห้า คันนี้ ดินกองขนาดนี้ เราจะดันไว้ไปไว้ โอ้โห เรียบร้อยครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับเจ้า ดี หกห้า คันนี้ครับ ใครสนใจ สั่งทำได้นะครับ คันนี้ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท โลหะทั้งคันนะครับ เป็นงานเหล็กนะครับ หนักน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบ กิโลนะครับ โอ้โห ดันดินสบายๆครับ เสียงแท็กสนั่นเลย สุดยอดมาก โอ้โห เป็นไงครับ หน้าดินดัน โอ้ รับงานได้เลยนะครับแบบนี้ เป็นไงครับ เจ้าคันนี้ Komatsu ดี หกห้า นะครับ โอ้ ดันดินดันไปไหมโอ้โห สบายๆนะครับ ดันสบายๆเลยนะครับคันนี้ ต้องเปิดฝาห้องเครื่องไว้หน่อยนะครับ ร้อนร้อนร้อน ขุดดินขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้า Komatsu ดี หกห้า คันนี้ดันไม่ธรรมดา ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ ท้ายคลิป นะครับสำหรับรถดันคันนี้ นี่เป็น เจเนอเรลอะไรวะ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ เป็นเวอร์ชันแรก <laughs> เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับคันนี้ โอ้กำลังดันมหาศาลมาก เล่นสนุกมากครับคันนี้ครับ เดี๋ยวดูหญ้านะครับ เดี๋ยวดูหญ้านะครับ หญ้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ดันขึ้นมาแล้วครับ ขูดหญ้าขึ้นมาแล้ว โอ้โห ใครจะไปเชื่อว่านี่คือรถบังคับ นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ดันดินได้เป็นกองนะครับ อันนี้กำลังปราบหน้าดินอยู่นะครับ โอ้โห ขุดดินมาเลยนะครับ ขุดดินมาเลยครับ ขุดดินขึ้นมาเลยครับ โอ้เจ้า Komatsu ดี หกห้า คันนี้นะครับ โอ้โห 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 เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้ ดันลอยขึ้นมาเลยนะ อ๋อนะครับ ดินตรงนี้นะครับ ดันขึ้นไปแล้ว ดันขึ้นมาครับ ดัน ครับ โอ้โห อ๋อนี่นะครับ เสียงแทร็กเร้าใจมากครับเหมือนจริงจริงๆเลยครับเหมือนจริงมากๆโอ้นี่ครับ ดินดันไม่เหลือครับดัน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 มาโอ้ย สุดยอด เออ เป็นไงครับดินดันเรียบเลยครับดันเรียบเลยนะครับ โอ้โห กำลัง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 โอ้โห ใครสนใจสั่งทำได้นะครับ เจ้า Komustsu D หกห้า นะครับคันนี้ งาน laser cut ทั้งคันนะครับคันนี้ครับ ใบผานกว้างอยู่ที่สี่สิบ สามสิบ สี่สิบเซนนะครับใบแท็กไอ้ใบ ใบผานดันนะครับสี่สิบเซนนะครับที่เห็นดันนี้คือใบหน้ากว้างสี่สิบเซนนะครับ เอียงใบได้ นะครับ โอ้เห็นไหมครับการทำงานเต็มระบบ ระบบเป็นไฮดรอลิกนะครับขับเคลื่อนเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับ สำหรับคันนี้ โอ้ดันได้สนุกมากๆนะครับ เราซูมเข้ามาใกล้หน่อย โอ้โห เป็นไงแล้วครับเป็นไงแล้วครับมาเลยครับหญ้ามาทั้งหญ้าเลยครับ โหเสียงแทกสนั่นดีจังเลยโอ้ฟังเลยเร้าใจมาก ฟังเลยเร้าใจสุดๆไปเลยครับเหมือนจริงสุดๆไปเลย นะครับคันนี้คือ Komustsu D หกห้า นะครับใครสนใจสั่งทำได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ท้ายคลิป น้ำหนักรถนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลครับตามที่แจ้งไว้นะครับ คือ นี่ครับนี่นะครับ ขุดดินขึ้นมาเลยนะครับ ดันดินสบายๆเลยนะครับ ดันสบายๆเลยครับ โอ้ เสียงแท็ก รายละเอียดเก็บใช้ได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับ ไม่ต้องกลัวคันนี้ครับกำลังแข็งแรงครับ โอ้มาแล้วมาแล้วเจ้า Komustsu D หกห้าดันเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับเวอร์ชันแรกเวอร์ชันแรก โอ้นี่นะครับ ระบบ ผานดัน ไม่ธรรมดานะครับ คันนี้ระบบผานดัน โอเคเลย ดันได้ สะใจมากโอ้โห โอ้โห นะครับนะครับ ดัน หญ้าไม่เหลือครับดันมากระทั่งหญ้าด้วยครับ ไม่เหลือเลย โอเคเลยนะครับ เจ้า Komustsu ค่ะสนใจสั่งได้เลย นะครับ รายละเอียดรถนะครับดูกันใกล้ๆครับเป็นงานโลหะทั้งคันครับดูกันใกล้ๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้รถคันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สั่งกันมาได้นะครับสวัสดีครับ